ໂປະເຊະ.
ໄດ້ບໍ່?
ຊິບມັບເລີຍ.
ມີແຕ່ຄວັນເອົາຂີ້ຕົມນະອອກກ່ອນ.
ໂປະເຊະເລີຍທຸກຄົນເລີຍ.
ທາງໜ້າກໍປັ່ນຢູ່ບໍ່?
ປັ່ນທາງໜ້າ ທາງລ່າງກໍປັ່ນ ປັ່ນຂີ້ຕົມຊະນາເຂົາ.
ໂປະເຊະເລີຍ.
ອຸປະສັກໃນການເດີນທາງເດ້.
ອັນນີ້ອຸປະສັກໂພດອັນນີ້ນະ.
ໄປ
ໂອ້ໂຫ ໂຟນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ໂຟໂລກໍໃສ່ເລີຍ. ພໍຂ້າງນີ້ເນາະ ແຮງເນາະ.
ຈັກກະທົບໄປມາໄປນີ້ດູພໍ່ແມ່.
ໂຟໂລບໍ່ຂຶ້ນ ໂຟຄົນມາບັດນີ້ນະ ເອີ້ນເອົາຄົນມາບັດນີ້. ໂຟໂລ
ຍົກຫຼັງເລີຍເດ້.
ລອງຍົກ
ລອງຍົກ ຍົກ
ຄືຂະໜາດໄດ້ຝົນນີ້ນະ.
ຄືແຮງ. ອູ້ ບໍ່ຄ່ອຍຫຍັບເລີຍເນາະ. ບໍ່ຫຍັບເລີຍນະນີ້ນະ. ຊິຫາຍແລ້ວທຸກຄົນ. ດຽວເບິ່ງທາງໆ ຍູ້ໆ ຍໍໆ ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ເບິ່ງດູ ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້. ມາ
ໄປຍູ້ຖອຍຫຼັງ
ຖອຍຫຼັງນີ້ຊິ
ນີ້ທຸກຄົນ ຂ້າງນັ້ນຫຼຸບລົງເລີຍນະ. ຕອນນີ້ກຳລັງໂທຫາພໍ່ສັກໃຫ້ມາແກ່ລົດຂຶ້ນລົດກ່ອນເນາະ. ໃຫ້ໄດ້ເລີຍ. ບໍ່ຫຍັບເລີຍ. ວິວ ວິວ ເກຍເທີໂບ. ຖອຍມານີ້ທຸກຄົນ ຖອຍໜ້າກັບຫຼັງ ຖອຍໜ້າກັບຫຼັງ. ໂທຫາພໍ່ສັກທຸກຄົນນະ ບໍ່ຮູ້ຊິອອກມາໄດ້ຫຼືບໍ່ ວ່າຕ້ອງເອົາລົດມາດຶງເອົາທຸກຄົນ. ຄັນແຮງມານີ້ແບບມັນແຮງຟຣີ ກົດລົງກົດລົງນີ້ນະ.
แหงบึนขึ้นแหงยุบลงยุบลง ปอแม่ เอาว่าแหงบึนคือว่าแหงยุบลงเลยนะ
เห็นไหมแห้งบืนแห้งจมแห้ง บืน ดีกว่า
ตอนนี้กับปิ้นว่ะ
ก็ปิ้นอยู่แต่ว่ามันอยู่บนเก้าเลย
เนี่ยเชือกเขาดึงอยู่ดิ
ปิ้นเอาขี้ต้มซื้อปิ้วซื้อนะ บ่ไปเลยนะมันบ่ยับเลยตีนอยู่คือเก้าเลย
นี่นะ
ต้องปีนเพิ่งขั้วในปีน
ยกท้าย
ป้อบางคน
พี่โต้ยกับแข้งพวงมาลัยนี่หว่า
บ่ได้แกง แกงคือเก่าตู้
อ้าวจะแก้คือเบื้องอันนั้นปิ้นช้อยกันไหม
ฮัลโหลเออว่าเห็นอยู่เฮือนหรอ โอ้มีบ่ เอาเสื้อเหลืองมาเด้อเสื้อเหลืองอยู่ในโต๊ะน่ะ
กำลังมาวะ คน เบิ่ง
เออมาโต๊ะลุมฮะ
คนนะปีนี้นะ เจ็บมับเลย ปอ
เออเฮงกันแล้วบ่เฮงโทรหา
ทางโฟวินทางโฟคนกันยังบ่ขึ้นนะ
นี่นะนางลงทำดินนี่นะ
กองบ้านทำดี ตั้งกู
ไอ้จ้อยมามาจื้อ ส่งโลให้ส่งโลให้ ขี้ตมเลิกบ่เลิกสู้กันยังลงมัน จะ มาอีก
ต้องหาแซะกับห้อง คอยหน้าแสงเลย
พอจ้อยมาวะ เดี๋ยวถ้าพ่อจ้อยมาทุกคนเนาะพ่อสัก น่าจะบอกว่าพ่อจ้อย งูแล้วน่าจะพ่อจ้อยมา ขึ้นมาอยู่ถึงท่าทุกคนเนาะถ้าพ่อจ้อยมาเดี๋ยวจังได๋สิบ่เห็นกัน โอ้มายืนลงปุ๊บทุกคนฝนตกลงซิซาซิซาเลยบ่เนาะ รถไกลไปไกลมา มีแต่เฮาสะล่อสะแลอยู่นี่ เฮ็ดจังได้กับบ่ขึ้นนะทุกคนเอ้ย ถ้าแต่รถมาดึงอย่างเดียวเลยนี่นะ เพราะว่าค่านั้นคือมิดตามเลย แหงบืนแหงรูปลงทุกคนเนาะแหงบืนแหงรูปลงทางที่ดีก็คือแบบท่ามาดึงอย่างเดียว
ดีนะก็รถลากมาจะเนื้อมาค้างคาเข้าเหือนนั่นหรอ
ยืนลัดพอจอยกัน
ลงต้ม
หมดแนวสิเฮ็ดแล้วทุกคนเนาะโยก็โยแล้วเอาก้อนหินมาใส่ก็เฮ็ดก้อนหินใส่หมดละ ดีแต่บ่ขาตอนไปทุกคนเนาะ ขาตอนไปอะนะคะถ้าขาตอนอัน ค่า ไป เบ็ดกันยังแห่กันยังบ่ทันได้ว่านเทื่อเนาะรถมาขายอีกหมดแฮงเลยทุกคนเลย หมดแฮงมาโยมาดึงรถ <laughs> ยังแบบไปอะไรอีก อีหลีได้ขนาดว่าสมมุติขาเบิ่งนั่นนะทุกคน ยากเลยเพราะเฮาสิไปเอาสิรถมาลากันนะ รถมาแก่นะ ถ้าพ่อจ้อยมาตรงนี้ ว่าเบิ่งคนนะเบิ่งมีนาครับรูปนะเพื่อนหมดเลย เจ็บท้องกับมันทุกคนเอ้ยเดี๋ยวกลับจากนี้ไปแล้วก็สิไปเข้าคลินิกทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังตอนนี้นะ เจ็บแฮง ของหมู่บ้านมาแล้ว นี่พอ มีด้าม
ตามมาโชว์จะปล่อยกันได้
ຊອກແນວທາງກ່ອນ ຄວາມປັງຂອງໝູ່ບ້ານ ສະອູ້ມານຳ.
ถอยหลังมาเลย ถอยหลังลงมาเลย เอาหน้าเอาวะ ถอยหลังเอาติ
ถอยหลังมา ถอยหลังมา บ่ได้
ป้าแม่ถือว่าเป็นแบบนี้
โตยตั้งเฮ็ด
โอ้ ก็เอากูอยู่เลยบอก อันนี้เอาตอนไปเดี๋ยวมันเป็นเดี๋ยววะ
ตอนไป
ตอนไป ตอนไปบ่เป็นหยัง
ตอนมาพลิกล็อกกันเนี่ยนะ ตีท้ายหั้นแล้วลงคุ้มเลิกกันเลย พลิกปั๊บไปเลย
ของแท้เนาะ
ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงเลย
พลิกปั๊บเลย
บอกค่อยไปนำนะเคย โอ้ ค่อยนั่งคิดอยู่ กำลังกินข้าวอยู่ ไปหาต้นตาล กลับคืนไปกลับคืนมา เอ้า บ่ช่วยก็นอนอยู่นะ ไปหาบ่ช่วยตัว
โทรหาบ่ได้วะ
เพราะว่าเป็นหน้าที่อยู่คำชวนอย่าง
จ้อยมาแล้วทุกคน ດຽວມາເບິ່ງ ຊອກຫາກັນ ມາ
โอ้ย เสื้อ
โอ้ มาตอนนี้นะ มาตอนนี้นะ มาตอนนี้เราเอานี่ใส่นี่นะ
ขนาดนี้บ่ได้ก็มีแต่รถ 10 ล้อ
ລົດລາກບໍ່ຕິ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
รถ 10 ล้อ
ก่อนมันนึงว่ะ โอ้ย บ่ได้ มันแน่นเลย
คนละขึ้นพุ้น ขึ้นทางท้ายรถนั้น
ยันทางนั้นมันตี ตัวนี้ยัดใส่ตัวนี้น่ะ มันตัวนี้น่ะ อันนี้ให้มันกระดึงตัวนี้เอา บ่ยาก ตัวนี้ไอ้เฮ็ดแล้วมันออกง่าย แต่นี่มันบ่ออกเลย ก็มันแน่นเลยก็ตาย บ่แน่นอยู่ตอนบ่ดึง เออ นั่นแหละ พอมันเข้าแล้วก็ดึงเขาแล้ว เออ บ่ออกดอก พอ พอ พอ
ເອົາຕິດລົດອີພອນ ລຸບເລີຍກ່ອນນະ ຕິດລົດອີພອນນະ ແຫ້ວແຫ້ວອະ.
มัดใส่นั่นนึง มัดใส่แนบ
ຕິດລົດພໍ່ຈ້ອຍແຫ້ວທຸกคน
เดี๋ยวเราตัด บ่ออกดอก
ເຮັດໃສ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ເວົ້າຫຼາຍນະ.
แนบคาด
หืม
โยขึ้นน้อยนึงมันก็ได้เลยเหรอ
2 ໂມງປາຍລະ 2 ໂມງປາຍ ເກືອບ 3 ໂມງເລີຍທຸກຄົນ.
ພໍ່ຈ້ອຍ ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍ່ຈ້ອຍ. ເອີ ພໍ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ.
ຢູ່ແທ້ຢູ່ ມາເບິ່ງຈົນເປື້ອນໝົດພຸ້ນນະ.
จะบอกเขาค่อยไปเอาเชือกเหลือง เขาไม่เห็นเชือกเหลือง เขาเห็นแต่เชือกแดงน้อย ค่อยคิดจะบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาเชือกแดงนี่ไป ไปก่อน
เดี๋ยวบอกว่าเชือกเหลือง เชือกเหลือง
เชือกแดงก็ได้ไล่ทบหมดเลย <laughs> ริ้วๆ
ค่ะ
เอาไปอยู่เรื่องมุท่าไปนี่นะ
ขึ้นท้ายรถเลยนะ ขึ้นอยู่ท้ายรถน่ะ ໃຫ້ມັນໜັກນະ ໃຫ້ມັນຟຣີ.
ท่าไปกอกเอิ้น
ຂຶ້ນໄປແລ້ວ ຂຶ້ນໄປເລີຍ.
ຮະ ໃສ່ໂຄຂຶ້ນເລີຍນະ ທີມງານລົດໃຫ້ເພິ່ນກິນນະ.
ໂອ້ຍ ສາມເທື່ອແລ້ວກໍຜະລິດເຮົານະ ຈົນເປື້ອນໝົດ ຍ່າງຜະລິດຜະລິດນີ້.
ແບກໝົດມີນາ.
ພໍ ໂອ້ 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 ໂອ້
ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້ອງເລັ່ງແຮງ
ລົດດັບຫວາ?
ເລັ່ງແຮງແຮງລຸກ ລຸກ ເອົາ.
ນີ້ ອູ້ ບາດຊິຂຶ້ນເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ນະ.
ແກະ.
ໂອ້ ຄິດວ່າຊິຈ້າງລົດ 4 ລ້ານແລ້ວເນາະ.
ເຂົາຊິເອົາຄືນ ໄປດຶງລົດເຂົາແລ້ວເຂົາຊິເອົາຄືນມາ.
ໂອ້ ຄິດວ່າຊິຈ້າງລົດ 4 ລ້ານ. ໂອເຄ ໂອເຄ 4 ລ້ານ.
ກໍໄດ້ຈ້າງລົດ 4 ລ້ານ. ບາດຊິຂຶ້ນເນາະ ດຶງປີ້ວຂຶ້ນບາດດຽວ. ໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ຍ ອອກໄປຫາມາທຸກຄົນເອີຍ ຕັດພາບມາມື້ໃໝ່ທຸກຄົນ. ເມື່ອວານນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ດຽວຈັ່ງວ່າກັນທຸກຄົນເນາະວ່າເປັນຫຍັງ. ພໍດີໄປຕອນນັ້ນມາ ມາຫາອອໂຕ້ ວ່າຊັ້ນ ອອໂຕ້ຫຼັບປຸຍເລີຍ. ຈະສັ່ງເດ້ ພໍດີມາຮອດພໍດີຫຼັບ. ອູໄປຫາໜໍ່ທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ຕາທານນີ້ກໍຊິຄັກແທ້. ອັນຄົນເຄື່ອງເຂົ້າມື້ວານນີ້ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຄົນເຄື່ອງເຂົ້າມື້ວານນີ້ທຸກຄົນນີ້. ພໍ່ຕ້ອຍໄປເອົາໜໍ່ນຳເອື້ອຍອູ ຄືຊິໄດ້ໜໍ່ຫຼາຍ.
ໜໍ່ຊອດໜໍ່ເອົາໝົດເອີຍ ຄິດເພິ່ນຊິເຮັດອັນໜໍ່ທົ່ງ.
ໂອ້ ເພິ່ນຊິເອົາໄປຫວາ? ໄປກັນລະ ດຽວເອື້ອຍທິບມາຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍອູທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ນະ. ນີ້ຍ້າຍເຄື່ອງເຂົ້າໝົດລະ ຍັງແຕ່ຊື້ເຄື່ອງເພີ່ມບັດນີ້ເນາະ ຮ້ານເກົ່ານະ. ເອາະເຍາະ ປະໄວ້ເລີຍວ່າແມ່ ອັນນີ້ນະແມ່ ມາຫວາ
ປາແດກ ປາແດກ ແມ່ກໍເຮັດມ້ຽນມາແລ້ວ
ເນາະ. <laughs> ຮ້ານນ້ອຍພໍ່ຈ້ອຍ ດົນເຕີບເດ້ເນາະ ຮ້ານນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ຮ້ານນ້ອຍປຸກໃໝ່ນີ້. ຮ້ານມັນເສຍຫຍັງ ເກັບອັນນີ້ເຮົາເງິນວານນີ້ ຕົ້ນຕານມາເກັບ. <laughs> ເອົາໂຕນອນ
ຊື້ອັນດຽວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຄື່ອງໝົດ ໄມ່ກິນແຂ້ວກໍບໍ່ຊື້
ໝົດແລ້ວຫວາ? ເຄື່ອງໝົດ ເຄື່ອງໝົດ. ອັນນີ້ແມ່ນອັນເຂົາຈະມາຕິດຕັ້ງໃຫ້ທຸກຄົນເນາະນີ້ ດຶງໄຟເຂົ້າ ພັດລົມ ຄືເປັນອຶ່ງໆແທ້. ນີ້ ອັນນີ້ກໍດຶງເຂົ້າລະ. ໂອ້ ສະເພາະວ່າເປັນອຶ່ງໆ ເປີດອັນນີ້ຢູ່ເນາະ ນີ້ ເປີດລະບາຍອາກາດຢູ່ ໃສ່ນ້ຳຮ້ອນນ້ຳເຢັນໝົດລະທຸກຄົນ.
ນີ້ໜ້າຈະແມ່ນອ້າຍໂຕ່ຍສັ່ງໃໝ່ເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ເອົາຕົວໃໝ່ເລີຍ ເພາະວ່າຕົວລຸ່ມກໍຄືປະໄວ້ລຸ່ມເລີຍ. ຕົວນີ້ຈະເຂົາເຈົ້າເອົາມາໃຫ້ ໜ້າຈະເອົາມາໃຫ້ມື້ວານນີ້ໃໝ່ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າມາເຮັດມື້ວານນີ້ ພໍດີຕອນໄປຫວ່ານແຫ ຂໍແຫທຸກຄົນເນາະ. ຄັກລະໄດ້ນີ້ໃສ່ຕິດຕັ້ງ ຄືເປັນຈືດໆທຸກຄົນເນາະ ຄືບໍ່ຮູ້ຊື່. ລະບາຍອາກາດ ມີພັດລົມ. ຄັນວ່າແອກໍໜ້າຈະໃສ່ ໜ້າຈະບໍລິເວນນີ້ທຸກຄົນເນາະ ນີ້ ພໍດີດຶງສາຍໄຟມານີ້ມາແຫຼະນີ້ ຄັນວ່າຊິຕິດຕັ້ງແອ ບໍ່ ຄັນວ່າບໍ່ນີ້ກໍນີ້ ແຕ່ວ່ານີ້ທຸກຄົນເນາະ ມັນເຢັນເນາະ ໃສ່ແຕ່ຫົວນີ້ແມ່ນແຫຼະ. ນີ້ນະ ໂຕໜ້າຈະໃສ່ບໍລິເວນນີ້. ໄຟເປີດໄດ້ ໂອ້ ເປີດໄດ້ລະ. ອັນນີ້ໄຟຫ້ອງນ້ຳ ໄຟຫ້ອງນ້ຳ ໂອ້ຍ ເປັນນັ້ນ ກະທັດຮັດ. ຍັງແຕ່ອັນນີ້ບັດນີ້ນະ ເນາະ ຕິດກະໂຫຼ ແລ້ວກະອັນນີ້ ເພດານຕົວນີ້ ອາຈານຈົດເຄື່ອງ ແລ້ວກະເບິ່ງຊື້ເຄື່ອງເຂົ້າທຸກຄົນເນາະ ຖ້າພວກເກະພວກຫຍັງ ເພາະວ່າອ້າຍໂຕ່ຍສັ່ງມາແຕ່ໄທທຸກຄົນເນາະ ພວກເກະໃສ່ເຄື່ອງໃສ່ຂອງນີ້. ດຽວຈະມາໃຫ້ທ່ານຕາລ້າງລົດກັບເຮືອນ.
ຕອນນີ້ມີນາກັບມາເຮືອນແລ້ວທຸກຄົນ ມາກໍເລີຍມາເຮັດກິນທຸກຄົນເນາະ ມາເຮັດກິນແລງເລີຍ. ອຸ້ຍ ນີ້ຊິມາເຮັດຜັດໄກ່ທຸກຄົນເນາະ ຜັດເຜັດໄກ່ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າພ້ອມສັກມັກແຮງ. ຜັດເຜັດໄກ່ ແມ່ຄູນຫາກໍເອົາມາແຕ່ນາທຸກຄົນເນາະ ຝາກແມ່ຈຳປີມາ ເພາະວ່າພາກັນເຂົ້າໄປກຣີດຢາງລະ ຝົນຕົກທຸກຄົນເອີຍ ກຣີດກໍແບບກຣີດບໍ່ເຕັມທີ່ຫັ້ນນະ ຊິກຣີດໝົດກໍບໍ່ໄດ້ກຣີດ. ຟ້າວແກະອອກໃຫ້ລູກ ບໍ່ຟ້າວແກະແມ່ ນຸ່ງໃສ່ແມ່ ຟ້າວແກະອອກແທ້ ນຸ່ງໃສ່ລະແມ່ ບໍ່ຟ້າວແກະແມ່ ແນ່ ເລີຍວ່າພາກັນມາໄວທຸກຄົນເນາະ. ສ່ວນແມ່ຄູນພ້ອມສັກກໍຄືກຣີດໂຕທີ່ມັນມີໝວກ ເລີຍວ່າຖ້າຍອດກ່ອນ ສ່ວນມີນາກໍກຣີດປະໄວ້ຫັ້ນ ບໍ່ຮູ້ປານນີ້ລົງໂປະແລ້ວຫຼືຍັງທຸກຄົນ. ຕອນໄປກຣີດກໍໜ້າຢາງກໍບໍ່ແຫ້ງ. ຕຳເຄື່ອງກໍດຽວຊິຜັດເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າມີນາກຽມໄກ່ກຽມຫຍັງແລ້ວໝົດ. ແມ່ຄູນລຸກມາ ແຕ່ວ່າມີນາມາຄົວຢູ່ພີ້. ຕຳເຄື່ອງເອົາຫຼາຍ ແລ້ວເຮັດກິນແລ້ວຊິພາທຸກຄົນໄປອັນນັ້ນທຸກຄົນເນາະ. <laughs> ແລ້ວຊິມາເວົ້າເລື່ອງວ່າ ເປັນຫຍັງມີນາຕ້ອງຕັດຄລິບມາມື້ນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ກໍຄືກະທັນຫັນແຮງ. ມາ ແລກໄດ້ບໍ່ແລກໄດ້ທຸກຄົນ ດຽວໄປຜັດກັນ. ມາ ມາກັນເລີຍ ຕອນນີ້ນະທຸກຄົນ ມາຜັດເຄື່ອງ ຜັດເຄື່ອງ ຜັດເຄື່ອງ ທຸກຄົນເນາະ ດຽວໄຟແຮງດຽວຊິໄໝ້.
โอ้ ใส่เครื่องหลายแฮง ใส่เครื่องหลายจั่งแซ่บทุกคน ค่อยผัดไป หอมเลยนี่นะ มาผัดเครื่องหอมๆ จักสิได้หยอดยางอยู่บ่ทุกคนเนาะ มื้อนี้เนาะ รู้สึกว่าฝนเริ่มแฮงๆ มาละ ส้ม เป็นงานนำแค่นี้ ป้าทุกคน ขอมานะ ซี้นไก่ เนื้อไก่ ที่จริงมีนาน่าจะอันนั้นทุกคนเนาะ น่าจะแบบต้มไก่ จัดการไก่ให้สุกหน่อยนึงก่อน ไม่เป็นไร อันนี้สูตรใหม่นะคะ แบ่งเลยใส่แท้ พริกแกง ใส่พริกแกงลงไปเลย ฝากทุกคน เดี๋ยวนะ ปรุงเครื่องก่อน ลืมว่าข่าหน่อของเฮาหมดทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะชิม ใส่น้ำตาลไปนิดนึง พอบ่ให้แบบรสชาติเค็มเกินไป ใส่ลงไป ว้าว ลองเลย หอมแฮง มีนาใส่หน่อส้มหลายทุกคน เบิ่งคือหลายแฮง บ่ได้เอาใบขี้หูดมาใส่ทุกคน เพราะมันฝนตกแล้วไปยาก มีนาเที่ยวไปหลายฮอบละ แล้วบ่ได้เก็บมาเลย หอมแท้ ปะไว้จักบึดทุกคนเนาะ สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวมาตักกัน ขนาดเฮ็ดแบบมีน้ำน้อยหนึ่งทุกคนเนาะ เป็นอย่างนี้น้อยหนึ่ง เดี๋ยวแห้งหลายแล้วเดี๋ยวจะไม่อร่อย <laughs> เดี๋ยวมาตักกัน คือเป็นตาแซ่บอยู่เด้ แดงได้ใจขนาดทุกคน หน่อส้มมีนาบ่ได้ต้มเลยทุกคนเนาะ ล้าง ล้างดีๆ คันย้านมันส้มเกิน มีนาล้างสองสามน้ำ คั้นน้ำออก บ่ให้หน่อส้มเกินไป จึ๊บ โอเค เรียบร้อย หอมควันขึ้นเลย นี่ทุกคน ไป เดี๋ยวเอาไปไว้แล้วกะ ถ้าพ่อสมศักดิ์แม่คูณมาทุกคนเนาะ แล้วก็มีหน่อแน่ทุกคน เอามีหน่อเอาไว้จุแจ่วจุเอย เฮ็ดกินแล้วมาแล้วทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิมาว่าเรื่องเมื่อวานนี้ทุกคน ที่แบบว่ามาฮอด กลับจากหว่านแหมาปุ๊บทุกคนเนาะ ก็คือบ่ได้เฮ็ดอิหยังต่อเลยทุกคน ก็คือกลับมาปุ๊บเนาะ มีนาก็คือบอกต้นตาลฟ้าวพามาเฮือนทุกคนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวให้แบบ เพราะว่าต้นตาลหว่านแหทุกคนเนาะ ต้องให้ต้นตาลแบบ ຫາອີ່ຫຍັງ ມາອາບນ້ຳປ່ຽນເຄື່ອງກ່ອນຊີ້ນະ. ພໍດີມາ ພໍດີມື້ວານນີ້ມີນາມາເຈີແມ່ຄູນທຸກຄົນເນາະ ພໍດີແມ່ຄູນ ແລ້ວກະພໍ່ສົມສັກກຳລັງຊິໄປຮັບໄທເກີ ມີນາກໍເລີຍວ່າ ເອີ ຄັນນັ້ນກໍບໍ່ໃຫ້ຕົ້ນຕານໄປ ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ຕົ້ນຕານໄປ ໃຫ້ຕົ້ນຕານໄປຊ່ອຍວຽກໄອ້ໂຕ້ຍ ແລ້ວມີນາກໍໄປກັບແມ່ຄູນທຸກຄົນເນາະ. ກໍຄືເຫດຜົນທີ່ມື້ວານນີ້ກໍຄືຄລິບເຮົາອາດຈະຕໍ່ມາມື້ນີ້ເລີຍ <laughs> ທຸກຄົນ ເນື່ອງຈາກວ່າໄປຄລີນິກທຸກຄົນ ມື້ວານເນາະ ມີນາຮູ້ສຶກເຈັບທຸກຄົນ ນີ້ເຈັບບໍລິເວນເອວນີ້ນະ ນີ້ແຫຼະ ທຳອິດກໍເຈັບຂຶ້ນມາເທິງນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍອ້ອມ ອ້ອມມາ. ແຕ່ພໍແບບມື້ວານນີ້ກໍຄືມີນາໄປຍ່າງທຸກຄົນເນາະ ທີ່ໄປຫວ່ານແຫຫຼາຍຫັ້ນນະ ມີນາໄປຍ່າງແບບຍ່າງເລາະ ຍ່າງເລາະໄປເລາະມາຈັ່ງຊີ້ນະ ຍ່າງໄກທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກໍແບບເຮົາແບບບໍ່ໄດ້ນັ່ງດີໆຫັ້ນນະ ກໍເລີຍແບບໄປມາຮູ້ສຶກວ່າ ທຳອິດກໍຄືກ່ອນໜ້າມື້ວານນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ເຈັບແຮງທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຈັບແຮງ ເຈັບແຮງປານນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ເຈັບແຮງ ເຈັບແຮງປານນັ້ນ ແຕ່ແບບພໍແບບໄປຍ່າງ ໄປຍ່າງແຮງຫັ້ນນະ ເພາະວ່າແບບມີນາຮູ້ສຶກຕອນຍ່າງມີນາກໍຮູ້ສຶກເຈັບຢູ່ແລ້ວຊີ້ນະ ແຕ່ພໍແບບໄປຍ່າງຫຼາຍຊີ້ເນາະ ແບບຮູ້ສຶກວ່າ ອໍ ຄືວ່າເຈັບແຮງແທ້ຊີ້ນະ ວ່າເຈັບແຮງ ເຈັບແຮງຂະໜາດເລີຍທຸກຄົນ. ກໍເລີຍວ່າຟ້າວມາທຸກຄົນເນາະ ຟ້າວພາກັນມາ ແລ້ວກໍພໍດີໄປກັບແມ່ຄູນ ແມ່ຄູນພ້ອມສັກ ກໍເລີຍໄປແວ່ເອົາມີນາລົງຄລີນິກ ແລ້ວມີນາກໍນັ່ງຄລີນິກຖ້າເນາະ ໄປກວດກໍຄືເຂົາເຈົ້າໄປເອັກຊະເຣ ໄປສ່ອງ ໄປອັນນັ້ນທຸກຄົນເນາະ ໄປສ່ອງ ບໍ່ແມ່ນເອັກຊະເຣ ໄປສ່ອງເບິ່ງ. ພໍດີທ່ານໝໍເຂົາເຈົ້າບອກວ່າ ບໍ່ຄິດວ່າຕົວເອງຊິເປັນເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າປົກກະຕິມີນາກໍຄືຈະມີໂລກ ກໍຄືຈະມີອັນໂລກປະຈຳໂຕຂອງມີນາກໍຄືຈະເປັນອັນນີ້ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ມີນາມັກປ່ວຍຄືເຈັບທ້ອງນ້ອຍທຸກຄົນເນາະ ເປັນປົກກະຕິຂອງຜູ້ຍິງເລີຍຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າພໍໄປຄິດວ່າມັນໜ້າຈະເປັນອາການເກົ່າທຸກຄົນເນາະ ໜ້າຈະແບບ ໜ້າຈະເຈັບຄືເກົ່າ ເຈັບເປັນອາການເກົ່າຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າພໍແບບໄປກວດເບິ່ງທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືເຂົາເຈົ້າຊິກວດຊິສ່ອງຫຍັງເບິ່ງໃຫ້ເນາະ ກໍຄືບໍ່ຄິດວ່າຕົວເອງຊິເປັນ <laughs> ມີນາເປັນໄຂ້ຫຼັງທຸກຄົນເນາະ ມີນາເປັນໄຂ້ຫຼັງ ມາກ່ຽວກັບໄຂ້ຫຼັງຫຍັງນີ້ແຫຼະ. ກໍຄືເຂົາເຈົ້າ ທ່ານໝໍບອກວ່າເປັນນ້ຳອັ່ງທຸກຄົນເນາະ ນ້ຳອັ່ງແບບໄຂ້ຫຼັງສອງຂ້າງຊີ້ນະ ກໍຄືນ້ຳອັ່ງ ກໍຄືມັນຜິດປົກກະຕິຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍເລີຍວ່າ ພໍແບບມີນາໄປ ແຕ່ວ່າມີນາກໍເປັນຂັ້ນເລີ່ມຕົ້ນທຸກຄົນເນາະ ເປັນຂັ້ນທີໜຶ່ງ ຄືແບບມີນາໄປຍ່າງ ແລ້ວກໍແບບໄປກົ້ມທຸກຄົນເນາະ ແບບກົ້ມກຣີດຢູກກຣີດຢາງຊີ້ນະ. ທ່ານໝໍກໍເລີຍບອກວ່າແບບມີນາຈະມັກເຈັບແອວທຸກຄົນເນາະ ເປັນຄົນທີ່ວ່າມັກເຈັບແອວປວດແອວຊີ້ນະ. ທ່ານໝໍກໍເລີຍບອກວ່າ ເພາະວ່າເວົ້າກັນຟັງອີກ ທ່ານໝໍວ່າໜ້າຈະເປັນໄຂ້ຫຼັງ ມີນາກໍເລີຍ ບໍ່ໜ້າຈະແມ່ນຕິ ເພາະວ່າມັກເຈັບທ້ອງນ້ອຍຊີ້ນະທຸກຄົນ. ຄິດວ່າຊິບໍ່ແມ່ນທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າພໍໄປກວດໄປອີ່ຫຍັງປຸບ ກໍຄືເປະເລີຍ ເປັນໄຂ້ຫຼັງ. <laughs> ປວດໝົດທຸກຄົນເນາະ ປວດແບບບໍລິເວນແອວນີ້ ເອວນີ້ກໍຄືແບບປວດມາທາງຫຼັງອີ່ຫຍັງທີ່ໝົດເລີຍທຸກຄົນ ປວດແຮງເນາະ. ພໍແບບຄັນນັ່ງຢູ່ຊີ້ປົກກະຕິກໍຄືຈະບໍ່ເຈັບແຮງ ແຕ່ແບບພໍມີນາໄປຍ່າງທຸກຄົນເນາະ ແບບພໍຍ່າງ ພໍເລາະ ພໍແບບກົ້ມໆເງີຍໆ ກຣີດຢູກກຣີດຢາງ ຊີ້ ກໍເລີຍວ່າແບບເຮັດໃຫ້ເຈັບແຮງທຸກຄົນເນາະ ເຈັບແຮງເລີຍແບບບໍ່ຄິດວ່າແບບ ຄືວ່າເຈັບແບບເຈັບທີ່ມີນາມັກເຄີຍເປັນທຸກຄົນເນາະ ຄືເຈັບທ້ອງນ້ອຍຫັ້ນນະ ທີ່ວ່າມີນາກໍມັກເປັນຕະຫຼອດ ກໍຄືວ່າຊິເຈັບໂຕເກົ່ານີ້ ແຕ່ແບບພໍໄປກວດກໍຄືປ່ຽນແນວໃໝ່ທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ຄິດວ່າຕົວເອງຊິເປັນ. ກໍຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງແບບກ່ຽວ ບໍ່ມີອາການຫຍັງເລີຍທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືແບບພໍເຈັບມາກໍຄືເຈັບມາບາດດຽວເລີຍ ເພາະວ່າປົກກະຕິມີນາກໍຄືຊິໄປກວດຕະຫຼອດທຸກຄົນເນາະ ໄປກວດແບບບໍ່ໄດ້ ພວກທ້ອງນ້ອຍບໍ່ ອີ່ຫຍັງບໍ່ຊີ້ນະ ມີນາກໍຊິໄປກວດຕະຫຼອດເລີຍ. ແຕ່ວ່າພໍມາບາດນີ້ແບບມີນາເຊົາເຈັບທຸກຄົນເນາະ ມີນາເຊົາ ເພາະວ່າມີນາກິນຢາໝົດແລ້ວກໍຄື ກິນຢາໝົດແລ້ວກໍຄືເຊົາເລີຍເນາະ. ມີນາກໍເຊົາເຈັບ ແລ້ວມີນາກໍຄືແບບບໍ່ໄດ້ໄປກວດເລີຍ ເຈັບກໍແບບເຈັບລຳໜ້ອຍ ແລ້ວມັນກໍເຊົາຈັ່ງຊີ້ນະ ແລ້ວມີນາກໍບໍ່ໄດ້ໄປກວດ. ແຕ່ແບບພໍມາມື້ວານນີ້ທຸກຄົນເນາະ ເຈັບມາ ມື້ວານນີ້ຄືເປັນມື້ທີສອງທຸກຄົນເນາະ ແບບເຈັບປວດທຸກຄົນເນາະ ປວດມາແອວ ບໍລິເວນນີ້ນະ ປວດມາໝົດເລີຍ ຮູ້ສຶກແບບປວດມາແຜ່ນຫຼັງ ປວດມາລົງມາພີ້ນະ ກໍເລີຍວ່າ ໂອ້ ບໍ່ໄຫວລະ ດຽວໄປກວດເບິ່ງຊີ້ນະ ເພາະວ່າມັນຫາກະເຈັບອີ່ຫຼີກໍຄືມື້ວານນີ້ທຸກຄົນເນາະ ເຈັບໜັກໆແທ້ໆເລີຍ. ຮູ້ສຶກແບບວ່າຍ່າງກໍແບບຍົກຂາທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າມີນາເຈັບຊິແບບເຈັບຢູ່ດ້ານຂວານີ້ແຮງ ຍົກຂາຂຶ້ນກໍຄືແບບປວດເຈັບໄປໝົດເລີຍ ຄືຈັ່ງແບບ ຄືຄົນແບບໄປຜ່າຕັດມາທຸກຄົນ ຜ່າຕັດແລ້ວຫຍິບແຜມາຊີ້ນະ ແລ້ວແຜຍັງບໍ່ທັນຕິດຫັ້ນນະ ເຈັບແບບນັ້ນເລີຍທຸກຄົນ ຍົກຂາຂຶ້ນກໍຄືເຈັບເລີຍເນາະ. ແຕ່ພໍແບບໄປກວດໄປເຊັກມາກະກິນຢູກກິນຢາຫຍັງ ຫາກະເລີ່ມກິນຢາມື້ວານນີ້ເລີຍທຸກຄົນເນາະ ເລີ່ມກິນຢາມາ ໃຫ້ຄົນກໍວ່າ ອີ່ຫຍັງຊິມາເປັນມາໄຂ້ຫຼັງ ເພາະປົກກະຕິແບບບໍ່ເຄີຍມີອາການແບບນີ້ຈັກເທື່ອຊີ້ນະ ປົກກະຕິກໍແບບເຈັບທ້ອງນ້ອຍທ້ອງນ້ອຍ ກໍເລີຍວ່າຄາດເດົາກັນໄປທຸກຄົນເນາະ. <laughs> ແຕ່ພໍໄປກວດແທ້ໆ ກໍຄືເປັນຕາມທີ່ໝໍວ່າເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍຄືແບບຢູ່ໆຊີ້ກໍຄືປວດທຸກຄົນເນາະ ປວດແອວປວດຫຍັງ ແຕ່ວ່າມີນາກໍຊິລອງກິນຢາອີ່ຫຍັງໄປເບິ່ງທຸກຄົນ ຄັນຖ້າວ່າແບບມັນບໍ່ໄຄເນາະ ຖ້າສົມມຸດກິນຢາແລ້ວບໍ່ໄຄ ອາການແບບບໍ່ດີຂຶ້ນ ກໍໜ້າຈະໄດ້ໄປກວດໄປສ່ອງຫຍັງອີກ ແລ້ວກໍໜ້າຈະແບບໄດ້ໄປຕໍ່ຢາເລື້ອຍໆເລີຍ ເພາະວ່າຢ້ານຄືກັນທຸກຄົນ <laughs> ຄົນບໍ່ເຄີຍເປັນກໍຕ້ອງຢ້ານເນາະ ໄດ້ຍິນແບບກ່ຽວກັບເຂົາເຈົ້າເປັນ ເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ກ່ຽວກັບໄຂ້ຫຼັງຕະຫຼອດທຸກຄົນເນາະ. ມີນາກໍຄິດຢ້ານຢູ່ ແຕ່ວ່າມີນາຫາເຂົາເຈົ້າວ່າ ກໍບໍ່ເປັນຕາຢ້ານ ເພາະວ່າເຮົາຫາກໍເລີ່ມເປັນທຸກຄົນເນາະ ຫາກໍແບບເລີ່ມເຈັບແລ້ວຫຍັງຊີ້ນະ ດຽວກິນຢາໄປກໍເຊົາຊີ້ນະເນາະ ເຮົາກໍໃຈຊື່ນຂຶ້ນມາເລີຍ. ແຕ່ຮັບຢາຫຍັງມາກິນ ມີນາເປັນຄົນທີ່ແຄະຢາອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າພໍມາແບບມາເອົາຢາຫຼາຍຈັ່ງຊີ້ເນາະ ກໍແບບກິນຢາຍາກເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າກໍຕ້ອງກິນ ຄືຊິປົວສອງຢ່າງເລີຍ ຊິປົວໄຂ້ຫຼັງ ແລ້ວກໍປົວອັກເສບທ້ອງນ້ອຍທຸກຄົນເນາະ ມີນາຊິປົວໄປໝົດເລີຍ. ກໍເລີຍວ່າແບບກິນຢາໄປຕາມປົກກະຕິທຸກຄົນ ກິນຢາເທົ່າໃດກໍຊິແບບຕ້ອງແບບຕ້ອງອັດຕ້ອງແຄ້ນທຸກຄົນເນາະ ຕ້ອງແບບກິນເຂົ້າໄປຮູ້ສຶກວ່າຂົມໆເລີຍທຸກຄົນ ເຊົາບໍ່ໄດ້ກິນຢາມາດົນໆແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ແບບພໍມາກິນຢູກກິນຢາໃສ່ ແຕ່ວ່າພໍມາກິນຢາຫຍັງໃສ່ ຕອນເລີ່ມອາການເຈັບມັນກໍເລີ່ມໄຄທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກະມື້ວານນີ້ມີນາກໍຄືບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປຍ່າງແດ່ຫັ້ນນະ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ລຸກໄດ້ຍ່າງຫຍັງ ມື້ວານນີ້ໄປຄລີນິກມາກໍມາພັກຜ່ອນເລີຍ ແຕ່ມັນກໍອາການເລີ່ມໄຄຂຶ້ນ ແຕ່ວ່າພໍແບບເລີ່ມໄປຍ່າງທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມີນາກໍໄປຍ່າງກຣີດຢາງ ພໍແບບເລີ່ມໄປຍ່າງກໍເລີ່ມປວດ ເລີ່ມອີ່ຫຍັງມາຈັ່ງຊີ້ນະ. ຄັນຖ້າວ່າໄປພັກຜ່ອນອີ່ຫຍັງຢູ່ຊື່ກໍທຳມະດາ ທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ເຈັບແຮງຊີ້ນະ. ແຕ່ແບບ ພໍໄປຍ່າງໄປອີ່ຫຍັງຫຼາຍກໍເລີ່ມປວດ ເລີ່ມຈັ່ງຊີ້ນະ ແຕ່ວ່າກໍກິນຢາໄປກໍໄຄໆໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນເນາະ. ທຸກຄົນເພິ່ນໄປກຣີດຢາງມາ ອອກຢູ່ບໍ່ແມ່?
ໂອ້ຍ ອອກ ຄົນລັດ.
ຄັນເຂົາອີ່ແມ່ລະ ເຂົາຮູ້ແມ່ນເປັນນ້ຳໝົດແລ້ວບໍ່ບາດນີ້?
ໂອ້ ເຮົາໄປເຮັດນ້ຳ
ພາກັນກຣີດອອກມາ ກຣີດແລ້ວກໍອອກມາເລີຍທຸກຄົນ.
ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ຟ້າວມາເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ຝົນກໍຍັງກໍຄືບໍ່ເຊົາກັນ ຝົນກໍໄດ້ <coughs> ຕົກໝົດມື້ເລີຍທຸກຄົນ ເຊົາແຕ່ຊ່ວງເຊົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຕົກມາອີກ. <coughs> ຫຼືວ່າຊິຕັດໝົດກໍຕັດໄປແລ້ວວ່າຝົນມານຳຫຼັງມາ <coughs> ຝົນນຳຫຼັງມາແລ້ວກໍເຊົາເລີຍ ພາກັນອອກມາເລີຍ. ຄືວ່າຖ້າ 6-7 ໂມງແລ້ວຊິໄປຢອດວ່າຊັ້ນ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຢອດລະຕິເບິ່ງນີ້.
ຊື້ໄຂ່ມາຊິໄປເອົາໄປຜັດ.
ມອງວ່າພີ່ເລີຍຈະຄິດອອກວ່າຊື້ໄຂ່ວ່າຊິມາທອດ ກໍເລີຍວ່າໄປເອົາໄກ່ມາ. <coughs> ໂອ້ຍ
ເອົາໄຂ່ມາຈະແປະເລີຍ.
ລືມ ພາກັນນັ່ງກັນຢູ່ ຝົນຕົກແລ້ວຟ້າມາເລີຍທຸກຄົນ. ດຽວຊິພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າທຸກຄົນພ້ອມສັ່ງຮອດລະ. ຝົນຕົກບໍ່ຮູ້ຕົວຊິໄດ້ກຣີດຢາງອີກທຸກຄົນເລີຍ. ກຣີດກໍແບບກຣີດກໍບໍ່ໄດ້ຢາງຊີ້ນະ ກຣີດກໍບໍ່ໄດ້ຢາງ ມັນຝົນຕົກ ຝົນລິນ ຝົນກວນຢູ່ທຸກຄົນເນາະ. ມາ ດຽວສຳລັບຄລິບນີ້ມີນາຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນລະ ຈັ່ງໃດກໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ເດີ. ແລະສຳລັບຄລິບນີ້ມີນາຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.